ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ การแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้น อาจทำได้โดยทายาทต่างเข้าครอบครองทรัพย์สินเป็นส่วนสัตว์ หรือโดยการขายทรัพย์มรดกแล้ว เอาเงินที่ได้มาแบ่งปันกันระหว่างทายาท วรรคสอง ถ้าการแบ่งปันมิได้เป็นไปตามวรรคก่อน แต่ได้ทำโดยสัญญา จะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่ เว้นแต่จะมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดหรือตัวแทนของฝ่ายนั้นเป็นสำคัญ ในกรณีเช่นนี้ให้นำมาตรา แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยประนีประนอมยอมความมาใช้บังคับโดยอนุโลม